ต้อนรับสู่อารีนาในเกมที่2ครับมาเลเซียกับอินโดนีเซียต้องปิดให้ได้แล้วมาเลเซีย ดูกันว่ามาเลเซียจะสามารถปิดเกมอินโดได้หรือเปล่าตอนนี้หวังชนะนะพร้อมแล้วไปลุยกันเลย let's go โอ้โห ตัดเข้าสู่ในเกมที่2ครับกับ Arena of the Day มาเลเซียกับอินโดนีเซีย Round 2ครับสวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้ฝั่งของมาเลเซียครับกลายเป็นว่ามันพลิกเกินไปครับในเกมแรกครับพลิกแบบตกหน้าตกอกตกใจเนี่ยโดยการกลับมาโกงความตายจากมาเลเซียเนี่ย นำไปแล้วครับ1เกมครับมาเลเซียครับตอนนี้อินโดนีเซียต้องเอาคืนให้ได้ครับอินโดนีเซียครับ line up มีหน้าของ Mass Over Metal ครับจาก RS ครับแล้วก็มีหน้าของชาเคลครับจาก Q2 เนี่ย แล้วก็วัตทรอนเกมเมอร์จาก Triple X เนี่ย H4 WKK 1IS จาก 666 นะ 666 เนี่ย Triple Six เนี่ยเซนติกเนี่ย Serious Mode ครับ เซนติกคนสุดท้ายครับ ตอนนี้อินโดนีเซีย line up มาเต็มคาราเบลครับ แบนทางด้านของแฟนนีออกไปครับ แล้วแบนจอยครับ ตัดมาในฝั่งของมาเลเซียครับ 1 2 AB เดี๋ยวบวกลบคูณหารเนี่ยจากด้านของ RBN เนี่ยด้านของเอลลี่มีด้านของเยซิโอครับ จากจอสเนี่ยแล้วก็ 2009 เนี่ยคนซ้ายเป็นด้านของ The V Trust จาก BJML นี่คือผู้เล่นของมาเลเซียครับมาเลเซียแบนยูรัสกับฟรังโกไปครับเปิดมา pick แรกก็เป็นซาเวียกับครอสครับแล้วก็ฝั่งของอินโดนีเซียครับเปิดมาในตัวแรกเป็นอีดิทครับ โอ้โหอีดิทตัวแรกเลยครับตอนนี้มาเลเซีย หวังชนะแล้วครับตอนนี้ครับ คือมาเลเซียแกหวังชนะแล้วครับในเกมนี้ครับ Mobile Legends ครับ Mobile Legends แบงแบงใครที่รู้ชื่อเกมคอมเมนต์มาหน่อยเนี่ยสำหรับบ้านดำนะบ้านฟ้าไม่ต้องเนี่ย <coughs> บ้านดำคอมเมนต์ชื่อเกมมาหน่อยเนี่ยครับ ชาวต๊อกต๊อกเนี่ย ฝั่งของอินโดนีเซียก็เปิดวาเรียเข้าสู้ครับนี่ครับวาเรียครับต้องหยิบมาแล้วครับ mage อย่างวาเรียครับสร้างความได้เปรียบครับพร้อมกับเดอร์เอสเตท แล้วก็มีตัวอย่างเรื่องของ ฉางเอ๋อครับโอ้โหยัง คือมาเลก็ยังสนใจตัวอย่างฉางเอ๋ออยู่ครับ เกมนี้2 mage เดี๋ยวของมาเลเซียครับจะเล่นยังไงครับซาเวียจะ roam หรือเปล่าครับโอ้โหไม่เลือกครับเล่นโลมิงดีกว่าครับ อาจจะหลอกคู่ต่อสู้ครับหยิบมาเป็นลาเซลอสกับน้องคูฟรายครับ มีนะของ Talent Ranger ครับ Talent Ravenger เนี่ย Talent Ravens เนี่ยตบนี่ ตบทีนี่บอกเลยว่าเดือดนะถ้าตบโดนหลายตัวนี่โอ้ไปต่อลำบากนะเรื่องของคูฟ้าถ้าตบแม่นๆนะใครเล่นคูฟ้านี่บอกเลยขัดตัว movement เยอะมากเนี่ยมี Talent Rash Talent Rash นะครับกับด้านของ Talent Ravenger เนี่ย skill ที่ชาร์จเข้าไปนะ Talent Ravenger <coughs> แล้วก็มี skill ขัดนะอย่างเรื่องโบชิงบอลเนี่ย บูฟ้าในตัวสารพัดประโยชน์นะโรมิงเนี่ย แต่ก็อินโดนีเซียครับเปิดมาเป็นปราเซียครับปราเซีย jungle เนี่ยเกมนี้ให้ปราเซีย jungle อีดิท offlane ครับแล้วก็ส่งนักยิงตึงๆอย่างเรสลี่ครับตัดมาในตัวสุดท้ายของ มาเลเซียเนี่ยเลือกเป็นมาทิสครับเนี่ยมาทิสก็จะกลายเป็นมาทิส offlane ครับส่งลานเซลอสไป jungle ครับ ลานเซลอสเกมนี้ อย่างที่บอกเลยครับว่า คือ ถ้าต้นเกมยังโดนเหมือนเดิมเนี่ยผมว่าเกมนี้โอกาสกลับมายากนะเพราะว่าเลดลี่ <laughs> คือฮีโร่ของอินโดนีเซียค่อนข้างจะแน่นด้วยนะเกมนี้ คือพยายามอย่าโดนป่วนก็พอครับลานเซลอสของ ลานเซลอสของอินโดเอ้ยลานเซลอสของมาเลเซียเนี่ยพยายามอย่าโดนเด็ดขาดเลยครับในช่วงต้นเหมือนเกมแรกเพราะเกมแรกนี่อาจจะ มันก็ยังดีที่มันมี จังหวะที่มันได้มาแล้วมีฉางเอ๋อด้วยที่คอยเคลียร์ wave ครับ ก็ต้องดูนะครับว่ามาเลเซีย จะปิดเกมอินโดหรือเปล่าอินโดเองก็เน้นเลยครับเกมนี้อาจจะไม่ได้เหมือนเกมที่ผ่านมาครับ ก็วัดใจกันแล้วครับอยู่ว่าใครจะแน่นอนเหมือนกันวันนี้เข้ามาแล้วก็ฝากกดหัวใจด้วยนะครับใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดหัวใจฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคุณจะได้ไม่พลาดนะการเจอกันตรงนี้ของมาเลเซียแล้วก็อินโดนีเซียตอนนี้ตัดเข้าสู่สนามครับอินโดนีเซียมาแล้ว
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
อินโดนีเซีย ซีจะตีเสมอให้ได้ครับในเกมนี้ครับ
Ez ve geç.
ทักทายเข้ามาได้ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยเนี่ยยินดีต้อนรับนะอินโดเกมไวแล้วก็ดูบอกอินโดเกมไวเนี่ย ฝั่งของอินโดนีเซียก็ดูแลกันหน่อยครับอินโดนีเซียครับอินโดนีเซียมีอีดิสครับ offlane ครับตัดมาตรงกลางก็วาเรียโลมิงครับแล้วก็มีเอสเตทโลมิง เนี่ยวาเรียเป็นวาเรียเลนกลางเนี่ย mage เนี่ยวาเรียเนี่ยแล้วก็โลมิงอย่างเอสเตทครับพร้อมกับปราเซียครับ jungle แล้วก็นักยิงอย่างเลสลี่ครับด้านบนเลนทองของมาเลเซียครับเป็นครอสเนี่ยโลมิงเป็นคูฟรอยครับแล้วก็ลาเซลอสครับ ลาเซลอส jungle เนี่ย mage เลนกลางเป็นซาเวียเนี่ยซาเวียกับวาเรียนะแล้วก็มาทิสเนี่ยอยู่ใน offlane ครับตัด wave กันแล้วครับทั้งสองทีมครับนี่ครับตัดอันนี้น่าจะจริงจัง gaming แล้วครับเกมนี้ไม่ประมาทแล้วครับไปได้อินโดนีเซียครับ หลายครั้งที่การเล่นของอินโดนีเซียพอเกมนำเนี่ยอาจจะประมาทเกินไปด้วยครับ อาจจะต้องลดลงหน่อยครับในเรื่องของ ความประมาทเนี่ยแล้วเห็นแล้วครับคูฟรามาครับกด skill ออกมาทันทีครับปราเซียไปได้ first blood ครับเก็บมาทิสออกไปครับในฝั่งของอินโดนีเซีย ต้นเกมก็อาจจะยังไม่เห็นการ kill แบบเดือดๆครับ อยู่ในช่วงต้น เนี่ยของการเจอกันตรงนี้ในเกมที่2ครับ เลดลี่อ้าวแล้วคูฟราครับทาเลนส์เรนเจอร์เข้าไปครับไม่ถึงครับมีบอชิมบอลครับ เอาบอชิมบอลกดออกมาครับเอสเตทครับมี skill อย่าง Moonlight คอยฮิวให้ครับอาจจะไปเลี้ยงเลสลี่ยาวๆเลยครับลาเซลอสเข้าไปเดี๋ยวดูว่า Phantom Execution เข้าไปได้หรือเปล่าลาเซลอสลำดาบมาเรียบร้อยตรงนี้เสียให้กับด้านของคูฟราเก็บเลสซี่ไปได้ลาเซลอสออกไม่ไหวครับเสียให้กับด้านเอสเลครับ2-1อินโดนีเซียกับมาเลเซีย ด้านล่างก็ตัด wave กันสนุกสนานเลยครับมาทิสเองก็ยืนเล่นสู้กับอีดิสครับ2 นาทีครับตอนนี้ครับ ตัว skill แนวหลังอย่างซาเวียเกมนี้ต้อง ยืนดีๆด้วยครับเพราะว่า damage หลักส่วนใหญ่จะมาจากทางด้านของซาเวียด้วยครับช่วงท้ายครับอ้าวแล้วป่าเสียกดป่าเสียชิวเข้าไปเล่น stun มาลาเซลอสจะเข้าไป steal ครับแล้วได้ด้วยครับแกบราของบูเบ้าไปเข้าไป combo มาอีดิทกดด้านของลาเซลอสลาเซลอสมาต้องถอยแล้วมาทีสมาเล่นครับต่อเนื่องเลยมาทีสไหลเลยครับแกบราของวาเลีย โอ้เลเวล4พอดีครับฝั่งของอินโดนีเซียครับ3-2อีดิทกับมาทิสยังไม่จบตรงกลางมีบัชชิบอลของคูฟราดีตัวเองมาดาวนิ่งไหลตึงๆไม่โดนครับมาเลเซีย เกมนี้อยู่ที่การเดินเกมนะครับโอ้น่าสนใจครับการเดินเกมเกมนี้ของมาเลเซียครับอ้าวแล้วอีดิสไปได้มาทิสครับ ตึงเจอตึงเลยครับในเกมนี้ครับ วาเลียครับ skill slow มากครับ skill ของวาเลียครับ ทักทายเข้ามาได้ครับ อ้าวด้านบนครับลาเซลอสครับไป punch card ใส่ผู้เล่นของอินโดนีเซียปราเซียเข้าไปครับปราเซียชิลเติมมาทันทีเป็นนาดาราเซลอสเก็บเลนลี่ไปได้ครับยังมีการค้ำของปราเซียอยู่ครับโอ้ด้านบนมาเลเซียเยอะมากครับแต่อาจจะ gank เสร็จแล้วถอยเลยครับไม่ฝืนเล่นต่อด้วยครับมาเลเซียครับ โอ้น่าจะรู้แล้วครับว่าอินโดนีเซียเกมนี้ของแท้ครับขอบคุณดอกกุหลาบที่ส่งมาให้อย่างต่อเนื่องครับคุณของขวัญทุกท่านครับ เกมนี้มาเลเซียต้องการที่จะปิด 2-0 ครับแต่อินโดนีเซียต้องการเสมอแต่ด้านบนปราเซียเล่นกับครอส โอ้ jungle ไป gank เลนทองครับอีดิทเข้าไป slam ใส่ผู้เล่นของมาเลเซียโอ้โหแล้วโดนคูฟราตบเข้าไปครับคูฟราไดเลนส์ไลท์ครับกดเข้าไปตรงนี้เต็มระบบเสียทางด้านของอีดิสออกไป อีพีเลนห้าวเกินไปครับลาเซลอสเคลียร์บูบัฟทันทีคูฟราแมทไทเรนส์ราเวนเจอร์ถอยทันทีครับ ปราเซียครับเดินโซ่แล้วครับ3คนของอินโดนีเซียครับ จะฮิวได้ขนาดไหนครับ Blessing of Moon Goddess ในการใช้แต่ละครั้งหรือ Animasil ของเอสเตทเนี่ยต้องดูว่าจะใช้ได้ดีขนาดไหนด้วยครับเพราะเอามาเล่นกับปราเซียผมว่า ถ้า team fight เนี่ยทำให้ปราเซียได้อึดมากด้วยครับนี่ครับแล้วไอฮิวแล้วครับกด Moonlight ครับเข้าไปฮิวใส่บูเลนของอินโดนีเซียอ้าวซาแลมไม่โดนครับเอสเตท โอ้ติด stun เหมือนกันเข้าไปฮิวไปก็ไม่ทันเลยครับแต่ก็ยังไม่มีใครเสียครับในเกมนี้ครับ เกมนี้เอามาให้ปราเซียยืนเลยครับเอสเต้ครับ มาเลเซียเองก็ต้องออก item ครับโดยเฉพาะคูฟราครับ Dominance Ice ครับตัด heal ครับก็จะมีทั้งตัด heal ของ mage ตัด heal ของ damage ตัด heal ของแท้งเนี่ยมีให้เลือกเล่นได้หลายสายครับโอ้แต่ว่าด้านบน <laughs> flicker หลบได้ครับเลยลานเซลอสยังไม่ได้ใช้ Phantom ครับ จะไปกดเลนทองให้ได้ครับด้านมาเลเซีย มาเลเซียได้ เลนบนครับปาเซียเข้าไปครับแล้วดูครับ combo ของจอยเอสเตดกดทางด้านของ Blessing of Moon กอสเดนเข้าไปปาเซียชิว stun ใส่ผู้เล่นของมาเลเซียอินโดนีเซียกำลังจะโถมการนำมาเลเซียครับ4-4 Family Game ตรงนี้5นาทีนี่เป็นเกมโถมครับและกดอันเบสกิลว่าแล้วเบกซิงไปเต็มๆครับโอ้ดูครับฮิวเต็มถังเลยครับเอสเตดครับ เลดลี่กด skill หนึ่งออกมาปาเซียเข้าไปเช็คในพุ่มครับแต่ส่วนผู้เล่นของมาเลเซีย warp ถอยล่นออกไปครับด้านล่างมาทิสกับอีดิทยังไม่เลิกทะเลาะกันครับโอ้และอีดิทจะเข้าไปป่วนป่าด้วยครับ เอสเตดกับทางด้านของ โอ้เอสเตดต้องบอกว่าเอสเตดเนี่ยคือเป็นตัวโลมมิ่งเลยครับแต่อาจจะ roam สู้คูฟ่าไม่ได้ครับเอาแต่ว่าด้านล่างครับ3คนไปเล่นกับอีดิท flicker ลบได้เสีย flicker ไปแล้วอินโดนีเซียด้านล่างคนเดียวอีดิทจะโดนลุมหรือเปล่าด้านหลังมีลาเซลอนพยายามที่จะมาขโมยป่าของอินโดนีเซียครับอ้าวไป slam โดนมาเอสเตดรอฮิวสวนเดี๋ยวดู combo เอสเตดกับอีดิทป่าเสียเข้าไปป่าเสียชิวเข้าไปเล่นกับเอสเตด Moonlight ใส่ได้อีดิทกับ flicker มาหนีไปได้ครับโอ้มาเลเซียไม่ชัวร์แล้วปล่อยลานเซลอสเหงาเลยครับต้องไล่ creep ออกอย่างเดียวเพราะว่าฝั่งของอินโดนีเซีย4คนไล่ปิด jungle ของอินโดนีเซียครับ โอ้โหดูครับ จะไปเล่นกับทางด้านของอินโดนีเซียต้องลำบากหน่อยครับแล้วตรงกลางเสียโอ้เป็น Dawning Light ของซาเวียครับที่ไปยิงโดนเลดลี่หรือเปล่าครับจับภาพไม่ทันเหมือนกันครับ แหมลานเซลอส jungle ของมาเลเซียครับต้องสู้ชีวิตอย่างเดียวเลยครับ อินโดนีเซียเกมนี้บอกแล้วว่าเน้นเลยครับต้องการเอาชนะมาเลให้ได้ครับ ว่าเกมแรกไปพลาดท่าเสียมาเลไปครับ ปาเซียชิว ยิงเข้าไป ยันเลนบนเลยครับนี่ครับไม่ยอมให้เลนทอง wave ดันสูงครับลานเซลอสเก็บวาเลียไปได้ครับไล่เก็บ mage ออกไปก่อนครับมาเลเซีย ใช้ Phantom ยัดเข้าไปครับโอ้เอสเตดไปติด stun ของซาเวียครับ บอชชิงบอลออกครับด้านคูฟรา ด้านล่างบาเทส stun เล่นกับอีดิสอ้าวแล้วเหมือนจะไปโดนปิดด้วยอีดิทลึกเกินไปหรือเปล่าครับ 4-1 ครับอีดิสลัมมีอันเบสกิลของอีดิทยังไม่ใช้แล้วเข้าไปขัดมาเปิดอันเบสกิลยิงสวนใส่เข้าไปปราเซียไล่ใส่มาครับแล้วเป็นปราเซียชิวครับไล่กิ้งมาแล้วเป็นทางด้านของอีดิสเก็บคูฟราไปได้ โอ้โหดูครับมีทั้งปราเซียชิวแล้วก็ Shield of Spirit ของปราเซียครับ skill 2 Shield of Spirit นี่โคตร slow เลยครับแล้วมีมาทิสครับในเลนล่างลำไซเอสเอครับ โอ้เอามาฮิวอีดิทกับปราเซียเลยครับนี่ครับแล้วคือประเด็นคือเอสเตดเนี่ยกับวาเลียเนี่ยเป็นตัวที่ slow ทั้งคู่เลยครับ skill 2เอสเตดก็ slow ครับแล้ว skill ของวาเลียก็ slow แล้วโอ้โหแล้วด้านบนอ้าวดาวนิ่งไลครับอุ้ยแม่นมากครับดาวของมาเลเซียยิงใส่เก็บร่างของเลสลี่ไปได้ combo skill break ได้ของเอสเตดไม่ให้ไปเติมไปเล่นบนครับ โอ้เดี๋ยวครอสก็โดนเลสลี่กดเหมือนกันเดียวซาเวียก็คอยเติม damage ครับ ตอนนี้เนี่ยตัดฮิวสำคัญเลยครับผู้เล่นของทั้งสองทีมก็ออกตัดฮิวกันแล้วครับอูฟราชาเลนส์เรเวนเจอร์เข้าไปเคลียร์ creep มีอีดิทรอ standby ครับวาเลีย เอสเต skill 2 slow ครับอาจจะหนืดหน่อยครับเดิน3คนเลยครับมาเลเซียครับมาทิสรอ standby ในพุ่มครับแล้วอีดิทคนเดียวเอาไปเจอวาเลียก็มาทิสโดนเป่าไปมาทิสเล่นกับอีดิทครับเปิดล่างทางด้านของอันเวสกิลครับยิงสวนใส่ผู้เล่นของมาเลเซียอินโดนีเซียมีปราเซียครับปราเซียชิวกิ้งเข้าไปครับพร้อมกับ Shield of Spirit เข้าไปปาใส่ blue buff ตรงนั้นมีหน้าของปชิงบอลของกูฟรามาทิสเข้าไปลำใส่มาแล้วโดน Phantom ของลาเซรอนอันเวสกิลเข้าไปแล้วมีหน้าของ Blessing of Moon Goddess ของเอสเตทคอยฮิวให้กับผู้เล่นของอินโดนีเซียมาทิสเก็บมาด้านของเอสเตทไปได้ครอสเกียร์ tower เลนบอลและไล่กดด้านของเลสลี่เก็บด้านของครอสออกไปคูฟราได้วาเลียแล้ว fight ในเลนกลางเป็นของมาเลเซียครับ โอ้โหมาเลเซียครับได้ fight เลนกลางก็แต่ด้านบนนักยิงกำลังจะโดนแต่ตรงกลางก็บวกเหมือนกันครับลาเซลอส skill เข้าไปเจอพรันส์ของลาเซลอสเก็บร่างของเลสลี่ออกไปได้9 นาที7-10ครับ combo stun ของซาเวียคูฟ้าบอชิงบอลไป stun แล้วโดด slam จากด้านของอีดิสครับ fight กันอย่างต่อเนื่องลำสวยจริงแต่ damage ไม่พอเสียให้กับด้านของอีดิสเก็บรอบบอลที่โซไป อู้เดือดเดือดเลยครับมาเลเซียแล้วดูดาวนิ่งไลท์ครับของซาเวียครับแล้วโดนเจ็บหนักเสียให้กับซาเวียไปอีกแล้วครับมาเลเซีย team fight ดีกว่าครับ โอ้โหประเด็นคือคูฟร่าครับ Rushing Ball คือป่วนมากครับคือ stun แล้วก็ขัดตัว movement ได้ดีจริงๆครับ โอ้ support ไม่ทันครับแล้วไปพลาดด้วยครับฝั่งของอินโดนีเซียไปเสียเอสเตดก่อนครับ โอ้แล้วใช้ Blessing of Moon Goddess นี่ไม่ทันเลยครับ ใจฮิวก็ฮิวไม่ได้ครับ Ultimate Skill ของเอสเตดครับนี่ครับความสำคัญในเกมนี้คือถ้ามาเลเซียเก็บเอสเตดได้อีกเรื่อยๆเนี่ยผมมองว่ามาเลเซียได้เปรียบมาก team fight ครับเพราะตัวที่ยื้อให้ team fight ของอินโดนีเซียนานๆเนี่ยคือเอสเตดเลยครับโอ้แล้วปราเซียเข้าไปปราเซีย ชิว stun ได้ลาเซลอสขอ Phantom ใส่วาเลียก่อนเลยแล้วมี Ultimate Skill Blessing heal ตึงๆของเอสเตดมาแล้วมูนไนท์ครับเติมมาด้วยพร้อมกับด้านของปราเซียปราเซียเก็บด้านของครอสไปได้เมสซี่ดัตไม่มีผลกับแล้วเลสลี่ยิงกันนำแล้วเป็นด้านของอีดิส double kill เก็บด้านของลาเซลอสไปได้อินโดเอาคืนแล้วจะเป็น triple kill ของอีดิทอินโดนีเซีย โอ้อีดิทครับหมดตี้อีสปอร์ตจากอินโดนีเซียครับ โอ้ขอบคุณดอกกุหลาบครับตอนนี้อินโดนีเซียได้ไฟในเลนกลางครับแล้วกำลังจะเคลียร์ tower ครับ โอ้โหดูครับอีดิทครับเจาะยาวๆเลยครับ ตอนนี้ใครมีของขวัญก็สามารถส่งมาได้ครับขอบคุณของขวัญอย่างต่อเนื่องครับ เลสลี่ ยิงกดในเลนบนครับเคลียร์ creep อะไรครับเอาเงินอะไรครับ11 นาทีดาวนิ่งไลน์ครับเช็คเข้าไปเกือบโดนวาเลียครับ โอ้ซาเวียกับวาเลียกับราเซลลอสครอสมี บอชบอลของคูฟราเคลียร์ wave พ่อมาเทสโยกกันไปที่เลนบอลแล้ว อาจจะต้องเก็บตัวอย่างเอสเตทใหม่ครับนี่ครับยังไม่ได้โอ้โหแล้วเลนลี่ครับ true damage ครับยิงไม่รวมก่อครับเน้นๆครับมาทิสเสีย HP ไปก็เยอะครับลาเซลอสเสีย Phantom ไปมีปาเสียชิวครับกลิ้งมาอีกแล้วครับปาเสียชิวไป stun ใส่พร้อมกับ Shield of Spirit slow โอ้ double slow จริงครับเราด้วยเสีย เดินค่อนข้างที่จะยากครับแล้วหลอดมาที่เลนกลางครับโถมกระหน่ำในเลนบนเลยครับฝั่งของอินโดนีเซียครับมาเลเซีย standby รอหน้าบ้านเดี๋ยวดูว่าทาเรนส์โรเวนเจอร์ของคูฟราจะชาร์จได้ดีขนาดไหนครับ หลอดกำลังจะเข้าไปครับนี่ครับแล้วโดน skill เยอะมากครับด้านหลังมีเอสเตทคอยซับให้ครับตัวหัวจิตหัวใจสำคัญของอินโดนีเซียคือเอสเตทครับเกียร์ tower ในเลนกลางเอาไปแล้วเป็น slam ของอิดิสเข้าไปชุบแล้วจะมีทอร์เรนส์แล็กซ์เข้าไปตบไม่ทันทีมงานของมาเลเซียเข้าไปลำสวนใส่แล้วเป็นหน้าของอิดิสเกมมาได้ของครอสไปได้โอ้ my god มาเลเซีย อินโดนีเซียโถมอย่างหนักแล้วเสียทางด้านของมาทิสเลสลี่เก็บดอกมาที่ออกไปดาวนิ่งเลยจากซาเวียเก็บทางของวาเลียไปได้แล้วเป็น double kill จากหน้าของคูฟาเก็บปลาเซียมาเลเซียยังกันได้ครับ โอ้โหเดฟได้ครับ damage ของ เอาทางด้านของซาเวียสำคัญมากครับตอนนี้ซาเวีย damage เวทแรงๆครับที่กันได้ครับแล้วคูฟ้าไปทำได้สวยด้วยครับเสียให้กับคูฟ้าไปถึง2ตัวครับฟากอยโดยเสียลาเซลอสไล่เก็บงานแล้วแฟนทอมยัดเข้าไปเก็บหน้าของเลสลี่ไปได้ลาเซลอสกับเอสเตดแล้วกด Moonlight มาเพื่อยื้อชีวิตตัวเองแต่ว่า Blessing of Moon Goddess ยังไหวไหมอันนี้เป็น skill ของเอสเตดลาเซลอสไล่ยาวๆมาหนีเข้าบ้านดาวนิ่งไล โอ้ my god เอสเตดอินโดนีเซีย แล้วกลายเป็นเอสเตดที่ก็จัดเก็บทางด้านของคูฟ้าไปได้นี่คืออินโดนีเซียวาทรอนเกมเมอร์ โอ้โหตึงเกินครับเอสเตดครับแล้วป่าเสียไล่สวนเลยครับอินโดนีเซียอินโดนีเซียไปกันเป็นแผงครับแล้วลาเซลอสโดนวาเลียแกไปเผาใส่บุเล่ก็มาเลเซียมาทิสลำเพื่อที่จะออกครับแล้วเดินกันไปเป็นแผงครับอินโดนีเซียไล่ถมกระหน่ำด้านของมาเลเซีย combo จากซาเวียช่วยให้ทางด้านของมาทิสดิ้นหลุดออกมาแต่ damage ไม่พอเป็นด้านของอีดิสเก็บมาทิสออกไป โอ้ยอีดิสยิงกดใส่ยาวๆครับแล้ว flicker หนีออกไปได้ครับ อินโดนีเซียตอนนี้กลับมาได้แล้วแล้วดูเลดลี่ครับเลดลี่ sniper ล็อกเลยครับนี่ครับส่องเลยครับแล้วเข้าเลยครับเกือบแตกเหมือนกันครับเรื่องของครอสครับมีอีดิทเข้าไปปิดด้านหน้าครับ มาเลเซียหนีจับคนหรือเปล่าแล้วอีดิทตรงนั้น damage tower ยิงสวนครับไม่ไหวครับเป็นครอสครับที่เก็บได้อีลงไปหิวเกินไปครับในฝั่งของอินโดนีเซีย โอ้มาเลเซียเลือกเล่น หลอดเลยครับแล้วเป็นปราเซียครับได้หลอดครับ เดินคู่กันไปแล้วครับมาเลเซียแยกกันไม่ได้ครับ โอ้โหมาเลเซียอยู่โดยเซียเกมนี้อะไรมันจะก๊อตกระดาษดีครับ14นาที17-16ครับ ตอนนี้มีอะไรก็ต้องใส่แล้วครับลาเซลอสครับไม่ว่าจะเป็น skill ไหนก็แล้วแต่ครับต้องรีบเคลียร์ wave ให้ไวครับเพราะว่ายิ่ง wave บนกับ wave ล่างดันสูงเนี่ยจะได้ def ง่ายๆครับแต่ดูจากการดันแล้วเนี่ยฝั่งของอินโดนีเซียคงไม่ปล่อยแน่นอนแล้วก็อยากจะจบกับหลอดตัวนี้ด้วยครับได้ของอินโดนีเซีย ตอนนี้อินโดนีเซียเอาหลอดไปที่เลนกลางครับเอสเตดนำหน้าเลยครับตัวใจกลางสำคัญใน team fight อย่างแล้วเอสเตดครับแล้วปราเซียเข้าไปครับ stun เลยครับปราเซียเชลไล่ปาดมาลาเซลอสเจ็บหนักเลสลี่อยู่ด้านหลังครับเอสเตดครับกดหน้าก็ไปซิงหิวใส่ผู้เล่นของอินโดนีเซียแล้วดาวนิ่งไหลจากซาเวียเก็บได้และเลี้ยวไปเสีย damage ไปแล้วครับอินโดนีเซียมาเลเซียยัง def ได้แล้วเป็นมาเลเซียลาเซลอสเข้าไปปาดใส่เก็บได้เอสเตดได้ครับแล้วจะเอาสวนด้วยมาเลเซียจะโถมสู้ครับแล้วลาเซลอสไปรับ double kill จากลาเซลอสเก็บมาได้เขาเลี้ยวไปแล้วมีอีดิทดาวนิ่งไหลจากซาเวียอีดิทเสียก่อเกิดและโดนมาทิสเขียวไปแล้วกลายเป็นมาเลเซีย โอ้มาเลเซีย def ได้ครับจะ comeback หรือเปล่าจะ epic comeback อีกหนึ่งเกมหรือเปล่ามาเลเซีย โอ้โหดูครับ ได้ tower ในเลนกลางไปแล้วครับเรื่องของมาเลเซียครับตอนนี้เดินมาเป็นแผงครับได้สวนครับมาเลบอกได้สวนครับอินโดเหลือแค่ปาเซียคนเดียวครับปราเซียอยู่ในเลนกลางคนเดียวแล้วมาเลลากยาวๆครับลากยาวๆแต่เลลี่เกิดมายิงใส่คูรา แต่ต้องบอชิบอลถอยเข้าไปครับซาเวียตัวแบกของมาเลเซียครับดาวนิ่งไหลเข้าไปเกือบโอ้บอกเลยว่าปาเซียก็โดนไปแรงมากครับ ถอยเลยครับมีมาเลเซียบอกถอยครับมาเลเซียบอกไม่ฝืนเล่นครับจะรอเล่นรอเดียวมาเลเซีย โอ้ถ้าชนะได้นี่คือปิดเกมเลยครับนอกมาเลเซียครับ กลายเป็น 2-0 แน่นอนครับดูว่าจะจบแบบไหนครับมาเลเซียเบรกบราเซียครับแล้วเรียกอะไรครับนี่ครับบอกถอยครับมาเลเซีย ต้องถอยแล้วครับเพราะว่าอินโดนีเซียมากันเต็มเลยครับ บราเซีย เคลียร์ creep ครับนี่ครับ ไป42วิมาเลเซียต้องคำนวณแล้วครับว่าจะโซนและจะเล่นแบบไหนครับ อินโดนีเซียเลสลี่ตัว late game ก็ต้องยืนยิงให้ได้ครับเพราะว่าใน team fight หน้าบ้านของมาเลเซียคือยืนยิงลำบากครับโอ้โหแล้ว2ทีครึ่งหลอดครับลาเซลอสมีก่อเกิดมาอีดิทครับจะเล่นลาเซลอสเสียลาเซลอสไม่ใช่เรื่องดีแน่นอนมาเลเซียมีมาซิดัสมาพร้อมกับการฮิวของเอเต้ครับฮิวสวนใส่มาเป็นซิดัสสวนใส่บุเรนของอินโดนีเซียอินโดกับมาเลใครจะแน่นอนว่ากันมาที skill 2หลบซีซีได้ครับแต่ดูซาเวียครับนี่ครับแล้วดาวนิ่งไลท์ไปครึ่งหลอดครับอุ้ยแรงจัดเลยครับซาเวียครับ อู้ตัวบางๆเลสลี่ครับเลสลี่วาเลียระวังซาเวียครับ ซาเวียยืน spam skill อย่างเดียวเลยครับพยายามที่จะขังแล้วก็ skill ให้โดนครับนี่ครับแหมดาวนิ่งไลท์เคลียร์ creep ครับโอ้ฉลาดด้วยครับดาวนิ่งไลท์เคลียร์ creep ไปเลยครับแล้วตอนนี้มาเลเซียเลือกที่จะวัดใจเปิดหลอดครับอินโดนีเซียปราเซียเอสเตนวาเลียและด้านหลังมีเลสลี่ใครจะได้หลอดตัวนี้เดี๋ยวมาดูกันแล้วหลอดใครจะได้อินโดนีเซียเข้าไปแล้วเป็นเลสลี่เก็บมาหน้ากองกูฟราออกไปอินโดกับมาเลลาเซลอสแฟนทอมมาแล้วเป็นวาเลียเก็บหลอด oh my god อินโดนีเซีย อินโดนีเซียได้หลอดแล้ว double kill จากดาวเลสลี่เก็บข้อลงไปมาเลต้องถอยเลยครับแล้วเสียหายเลยครับมาเลเซียครับ อุ้ย flicker ยิงครับมาทีสอีกหนึ่งทีครับเรียบร้อยครับเลสลี่เก็บหน้าของมาทิสออกไป อินโดนีเซียต้องรีบจบเลยครับดาวดีไลจากซาเวียจะกันได้อีกหรือเปล่าครับน้องมาเลเซียครับต้องการได้โดยเสีย5คนขึ้นบ้านมาเลมาเลมี creep ตรงกลางลาเซลอสปาดมาอู้แล้วปลาเสียเจ็บหนักต้องให้เลสลี่เติมครับ หลอดกำลังดันมาครับดาวดิ้งไลท์จากซาเวียปราเซีย stun ใส่ลานเซลอสจะไปฝืนเล่นหลอดครับแล้วดูครับซาเวีย combo skill เข้าไปคูฟ้ามาทาเลนส์ราเวนเจอร์มีบอชชิงบอลแล้วก็กดทาเลนส์เรเข้าไปตบด้านในแล้วต้องเคลียร์ลอยได้วาเลียจากกันบ้านได้ไหมแล้วดาวนิ่งไลท์เข้าไปเลสลี่เก็บดาวของคูฟ้าไปได้ครอสเกิดมาเมซิงนัดเคลียร์ wave กันได้มาเลเซีย โอ้มาเลเซียจะต้องกันอีก wave หนึ่งครับแล้วดูครับซาเวีย spam skill ใส่เลสลี่เก็บมาด้านของครอสออกไปแล้วเกมนี้เป็นชัยชนะของอินโดนีเซีย โอ้โหอยากให้เลดลี่เกิดครับเดือดจัดครับ และกลายเป็นมาเลเซียที่แพ้กับอินโดนีเซียไปในเกมที่2และตัดสินกันในเกมสุดท้ายครับยังไม่จบง่ายๆครับ โอ้มันเจอกันต่อในเกมที่3ครับ